เอามือออกมาให้ดูสิ แบมือ เอ๊ลูกโป่งหายไปแล้ว นี่เป็นมายากลที่ยากมากเลยนะครับ ไม่มีใครรู้หรอกว่าลูกโป่งอยู่ตรงไหน
One, two, three, come on!
ครับเดี๋ยววันนี้คอปเตอร์มาเล่นมายากลให้ดูนะครับ นี่โชว์ลูกโป่งให้เพื่อนดูก่อน
โชว์ลูกโป่ง
โชว์ลูกโป่งก่อนไหนลูกโป่ง ลูกโป่งอยู่ในมือนะครับยัดยัดยัดเข้าไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บยัดเข้าไปเอามือออกมาให้ดูสิ แบมือ เอ๊ลูกโป่งหายไปแล้ว นี่เป็นมายากลที่ยากมากเลยนะครับ ไม่มีใครรู้หรอกว่าลูกโป่งอยู่ตรงไหนอย่าลืมกดติดตามช่องคอปเตอร์ขี้โม้เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้คอปเตอร์ด้วยนะครับ นี่คอปเตอร์ลาไปก่อน สวัสดีครับบ๊ายบาย สู้ๆด้วยเจ๊วุ้นบ๊ายบายด้วย
The itsy bitsy.